เราเริ่มคันแรกเลยแล้วกันนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่คันสีเทาฟ้าค่ะ ไม่มีพี่ฮิมไม่อยากออกนะแชร์มาเลยนะคะ <laughs> นะคะตัวนี้เป็นตัว Hybrid Premium นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัวคอร์สนะคะ แปดห้าห้า ฟรีดาวน์ออกรถ ยี่สิบ บาทนะคะ ผ่อนแค่ หมื่นสี่พัน ต่อเดือนค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปีตลอดสัญญานะคะ รถสวยเลขไมล์นำเสนอมากเลย ไมล์แท้ประวัติศูนย์จริงๆนะคะ เอ เค คาไมล์น้อยคือน้อย ไมล์เยอะคือเยอะ เราขายตามสภาพจริงนะคะ ไม่ชอบโทนนี้ไม่ถูกโฉลก อ่ะ มีให้อีกโทนหนึ่งละกันนะคะ น้องสีสดสีแดงของเรานะคะ สวยงามมากๆเลยกับปี สองพันยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ แท้ด้วยนะคะ ไมล์วิ่ง ห้าหมื่น โล ไมล์หลักหมื่นเหมือนกันเป็นตัวพรีเมียมนะคะ ลูกค้าค่ะตัวท็อปสุดนะคะ มีซันรูฟได้สีขาวตัดดำไฮบริดด้วย ยังไม่ลงเว็บนะสำหรับลูกค้าที่กดติดตามเพจอยู่นะคะ นี่คันนี้เพิ่งเข้าเลยนะคะ ชอบสีขาวรีบเลยค่ะ จองออนไลน์ได้เลย ครับ
โห มาสวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์หรรษานะครับ บอกเลยหรรษาจริง
หรรษามากๆค่ะ
ๆนะฮะ
โดยเฉพาะ เอ เค ค่ะ
ถ้าเห็นรถโอนโอนแค่วันสองวันนะครับโอนยี่สิบกว่าคัน
มันมากค่ะ
เพราะเร่งปิดยอดเดือนนี้ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับจากใจทีมงานเองและจากใจผมเลย
ขอบคุณมากนะคะ ปิดด้วยรอยยิ้ม
นะครับ ปิดด้วยรอยยิ้มจริงๆและพี่ดู
และเหงื่อ
อย่าเพิ่งคือ
ค่ะ
ช่วงเนี้ยถ้าสมมติว่าใครที่เข้ามาที่สำนักงานใหญ่นะครับอย่าเพิ่งตกใจนะเราเปิดทำการปกติมีรถสามร้อยคันให้พี่เลือกเห็นเห็นเลย
ค่ะผ่านมา ครับ
แต่ด้านหน้าเรากำลัง renovate
New in
พี่เจอ New A Car เร็วๆนี้นะครับ
ใช่เชื้อใหม่
New Version นะครับ New Version ตอนแรกอยากโชว์โชว์ว่าเราจะเป็น
ไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่า
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ดีกว่าตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับที่มันเสร็จแล้วนะครับ
เออ นะคะ แพลน
นี่นะฮะกำลังรื้อถอนเลยใครที่มาอย่าตกใจนะ
ช่างกำลังลงมือนะคะ
นี่นะครับด้านหน้ากำลังรื้อรื้อเลยนะครับด้านหน้าแต่เปิดให้บริการเป็นปกตินะครับรถสาขานี้มีให้เลือกกว่าสามร้อยคันเลย
ผ่านมาแถวนี้ มากค่ะ
พี่เข้ามาเลยด้านหน้าอาจจะแบบ นี่แหละผมกำลัง renovate ใหม่นะครับ renovate ใหม่ให้มัน
ค่ะ ปรับปรับเปลี่ยนเอ๊ะเปลี่ยนโฉม
ให้ลูกค้าได้รับ เขาเรียกอะไรนะอำนวยความสะดวกให้ลูกค้ามากที่สุด นะครับนี่
ใช่ค่ะ น่ามองยิ่งขึ้นนี่
มานะครับรถเยอะมาก
ครับผม
เห็นเห็นสาขานี้สาขาเดียวสามร้อยคันจริงๆมีทุก
จริง
segment นะครับพร้อมเงื่อนไขที่ดีที่สุดในภาคเหนือดอกเบี้ยเริ่มต้นที่
ค่ะ หนึ่งจุดเก้าเก้า ค่ะ
ได้จริงไหมพี่เหลียว
ได้จริงค่ะทุกคู่สัญญา
ถามลูกค้าที่ออกได้เลยเดือนนี้ก็มีเดือนก่อนก็มีมีทุกเดือน
ครับผม ครับ
หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ
ครับ
นะอ่ะ
วันนี้เรานำเสนอรถอะไรคะพี่ฮิมคะ เฮ้ยใครต่อต่อมา
นะครับ วันนี้ Corolla Cross Hybrid
ครับผม
มีให้พี่เลือกสี่คันเลยนะครับมีให้เลือกสี่คันเลย พี่นนท์รถสวยที่สุดในเชียงใหม่โอ
น้อง้น้องอาร์มบอกว่าสวัสดีครับวันนี้มาซะสูงเชียว
ย ขอบคุณมากครับ น่ารักที่สุดเลยขอบคุณมากครับพี่นนท์แล้วก็พี่อาร์มสวัสดีครับ
ค่ะ เปิดมุมสูง เดี๋ยวรอบหน้าพี่ฮิมพี่ฮิมจะบินโดรน
วันนี้มาซะสูงเชียว นะฮะ คืออยากให้เห็นนี่นะครับกำลังก่อสร้างนะครับกำลังก่อสร้างเดี๋ยว renovate ใหม่หมดเลยนะครับ
อย่าตกใจ ค่ะ
นะเดี๋ยวจะเป็น New เอ เค Car ผมเอาให้ที่สุดนะครับออกรถ เอ เค Car Proud to be แน่นอน
เลิศ
นะครับ Proud to be นะครับสวัสดีครับคุณเวสป้าพุงโต
สวัสดีครับผมขอบคุณที่ช่วยแชร์ครับ
พี่เวสนี่เขาพุงโตจริงไหม
จริงค่ะ
นะครับแชร์เยอะๆนะครับพี่เวสนะครับขอบคุณมากเลย
เด็กข้างบ้าน อ่า
นะครับ มา วิ่งแค่หมื่นกว่าโล
ครับรถยอดฮิต
หมื่นสี่พันโล
ครับผม
ที่สุดเลยปีสองพันยี่สิบสองแท้
ว้าว
ว้าวว้าว
ว้าวมาก
ว้าวว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครสนใจนะพี่ผมเน้นจบทุกคันนอกจากโปรโมชั่น
ครับ
ฉลอง New High ปีนี้
เลิศ
New High เนาะ
หายมากค่ะตอนเนี้ย
แต่ไม่แต่ New High ปีนี้
จ้ะ
โอเค
ครับ
โอเคนะโอเคโอเคอ่ะ
ครับอ่าอ่าอ่าครับ
รับรถอ่ะเอา New High ขึ้นมาอีก
เลิศครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับนะ
เลือดกับดาวจะไหลแล้วตอนนี้สุดยอด
ขอบคุณลูกค้าด้วยแบบ
ลูกค้าน่ารักอ่ะ
นะแบบโอ้โหอนุมัติปุ๊บอยากรับรถจัดให้หมดครับจัดให้หมดเลย
ใช่ค่ะ รับให้ทัน
ให้เห็นดูตามหน้าเพจครับผมโอนแค่วันสองวันยี่สิบกว่าคันจริงๆเยอะมาก
อันนั้นก็คือแบบ เขาเรียกว่าเป็นรูปอัปเดตเรื่อยๆนะคะไม่ได้ย้อนดึงตั้งแต่ต้นเดือนมานะ
ใช่
โอ้โห
ผมขออนุญาตไปเคลียร์ลูกค้าโทรเข้าเดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวด่วนเดี๋ยวผมมาฉบช่วย
ครับ ได้เลยค่ะ
นะครับ พี่บอกเลยอยากได้อะไรขอมาปีสองพันยี่สิบสองแท้ไม่แค่หมื่นกว่าโล
ครับ
จอดอยู่ที่นี่แล้วพี่ผ่อนแค่หมื่นสามกว่าบาท
ค่ะ
หมื่นสามกว่าบาทพี่ได้ Corolla Cross Hybrid Premium ไม่ safety เพราะไม่มีซันรูฟ
ค่ะ
ซื้อที่นี่ไม่ต้องห่วงไม่มีผิดรุ่นนะครับเป๊ะนะครับเป๊ะ
เป๊ะ เป๊ะเป๊ะไหมเป๊ะ
นะครับ อ่าเดี๋ยวให้น้องหลิวดูก่อนนะครับครับ
ค่ะขอบคุณครับ ค่ะพี่ มาจากสองตัวไปเลยมันจะตีกันไหม ไม่ตีกันหรอกเนาะเฮ้ยเสียงดังฟังชัด อ่ะขออนุญาตนะคะ เอาไปอีกตัวหนึ่งเหรออ๋อมาติดเลย พี่นึกว่าคูณสองแล้วเสียงมันจะใสขึ้น <laughs> อ่ะมาค่ะเราเริ่มคันแรกเลยแล้วกันนะคะขออนุญาตเริ่มที่คันสีเทาฟ้าค่ะไม่มีพี่ฮิมไม่อยากออกนะแชร์มาเลยนะคะ <laughs> นะคะตัวนี้เป็นตัว Hybrid Premium นะคะเครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว Cross นะคะแปดห้าห้าฟรีดาวออกรถยี่สิบบาทนะคะผ่อนแค่ หมื่นสี่พัน ต่อเดือนค่ะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปีตลอดสัญญานะคะรถสวยไมล์น้อยไมล์วิ่งแค่ หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะสามารถเช็คประวัติศูนย์ออนไลน์ได้ทั่วประเทศไทยนะคะเราการันตีไมล์แท้ประวัติศูนย์โครงสร้างเดิมรถไม่ชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะคะเล่มโอนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่รถที่นี่ปลอดภาระทุกคันนะคะไม่มีการผ่อนต่อกับเจ้าของเดิมมีเล่มพร้อมโอนเลยทันทีนะคะนี่ตัวไฮบริด อะไรดูแผนแผนอะไรอ๋อโอเคนะคะยางยางมิชลีเลยนะคะแล้วรถทุกคันที่นี่นะคะไม่ว่าเป็นยี่ห้อไหนนะคะเข้าศูนย์ให้ก่อนส่งมอบนะคะเช็คระยะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องเตรียมความพร้อมก่อนส่งมอบทุกคันค่ะนะคะนี่เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะใส่ตัว Kevlar กันรอยที่เบ้ามือจับนะคะตัวรองเบ้ามือจับนะคะนี่แหวนเหวินไม่ทำรอยเขาไม่ได้เลยนะคะ ไปชมความสวยรอบคันกันเลยคันนี้ เสาอากาศเป็นแบบคีบฉลามนะคะแพนทัน <laughs> คีบฉลามนะคะนี่ฮารุฮาราหมาเห่ามากนะคะ สำหรับคันนี้คนที่ชอบโทนเทาโทนฟ้าได้หมดเลยนะคะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีแล้วมีกล้องถอยหลังแล้วนะคะ ขับในเมืองได้วิ่งไกลสบายประหยัดน้ำมันเหมาะมากๆเลยกับสังคมสมัยนี้นะคะเน้นประหยัดแต่ไม่อยากได้เครื่องเล็ก นี่ได้เลย ไฮเบสเฮ้ยเปิดเปิดตรงนี้ก่อนไหมเดี๋ยวนะ ตี ประตูท้ายไฟฟ้านะคะรถสวยมากมามาดูเดิมเดิมยังไงมาดูเลยค่ะซูมไปเลยค่ะหัวน็อตเดิม นะคะนี่หัวน็อตไม่เคยคลายนะคะประตูท้ายไม่เคยเปลี่ยนนะคะแล้วก็ตรงเมนอาร์คนะคะการเข้ารูปเดิมหมดเลยนะคะ นี่ไล่ลงมาเลยนะคะ บรรยากาศหลับตาปุ๊บเหมือนทะเลนะคะ อัปเดตบรรยากาศได้นะคะที่ไหนฝนตกที่ไหนแดดออกนะคะที่ไหนอบอุ่นแต่เอเคคาอบอุ่นมากอบอุ่นเหมือนไมโครเวฟนี่สวยมากเมนอาร์คดูฟังทั้งสองฝั่งนะคะ นี่ดูดูได้เลยไล่ดูได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นตัวพรีเมียมนะคะภายในเบาะเขาจะเป็นสีแดงออกน้ำตาล เขาเรียกว่าแดงอะไรอะ แดงแดงนะคะแดงช้ำๆออกน้ำตาลสวยมากดูฮาหลูฮาหลาจะไม่ดูแน่นอึดอัดนะคะถ้าสีนี้สบายตานะคะ นี่แล้วก็มีม่านมีเลี้ยวแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ใส่โชว์เลยแล้วกันนะ เอาเอาใส่ไม่เป็นอีก นี่ วางน้องตุ๊กตุ่นน้องตุ๊กตาได้เลยนะคะที่กั้นสัมภาระนะคะไม่ใช้ก็เก็บได้ สวยดูดีลูกค้าเดิมเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะไร้ริ้วรอยเลย เห็นไหมสวยมากปกตินะคะถ้ารถทรงเนี้ยข้างหลังจะเป็นริ้วรอยแบบค่อนข้างเยอะ นะคะอู้ว้าวอุปกรณ์ครบ นะคะสวยมากนะคะด้านในก็เดิมหมดเลยนะคะเม็ดอาร์คเดิมหมดเลย บ่งบอกว่าท้ายเดิมสำหรับลูกค้านะคะอยากได้รถแบบครอบครัวแต่ไม่อยากได้ใหญ่เทอะทะเกินไปแนะนำเลยชมนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามข้างในกันค่ะ นี่ติดตี อันนี้รถแค่ล้างนะคะ ยังไม่ได้ขัดเคลือบสีนะคะ ก่อนส่งมอบรถขัดเคลือบสีลงไว้ขัดเงาให้ใหม่นะคะ นี่หูเบาะสวยมาก สีมะฮอกกานีไหมยังไม่ยังไม่จบเรื่องสีนะคะ เดี๋ยวเป็นการบ้านละกันนะคะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ นี่ ตัดขึ้นมาซีสตาร์ทแล้วเสียงมันชึงไหม นี่ไฮบริดนะคะ ตอนหลิวขับไฮบริดครั้งแรกนะคะ เฮ้ยทำไมรถไม่ติดที่จริงไม่ใช่นะคะ เพราะมันเงียบมากๆเลย ปรับเบาะกันได้นะ นี่
สตาร์ทแล้วนะครับ
นะนี่คือสตาร์ทแล้วนะคะอ่าอยากรู้ว่าติดไหมสกิดคันเร่งนิดนึงรู้เลย ขออนุญาตปรับ เดี๋ยวนะอ่านี่คือติดแล้วว่าแต่อ่าพัดลม ปรับลมก่อนเดี๋ยวมันจะดังเข้า แอร์นะคะ แยกปรับอิสระนะคะ ซ้ายกับขวาปรับแยกกันได้เลยไม่ต้องทะเลาะกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวสติกเกอร์กันรอยยังไม่เอาออกเลยนะคะ ลูกค้าแบบเอ้ยไม่ชอบเลยเอาออกก็ได้ หรือว่าเอาไว้แบบนี้ก็ได้กันรอยไม่อยากให้รถเป็นรอยก็ได้นะคะ แล้วก็ปรับสูงสุดได้ถึงอ๋อมีฮีเตอร์ด้วย โหลด สูงถึงสามสิบสององศาเลย หน้าหนาวใช้งานได้ง่ายมากนะคะ หน้าจอเป็นทัชสกรีนนี่มีแผ่นสติกเกอร์เนี่ยมือมันก็ดีเนอะจะชอบดึงออกกันรอยนะคะ มีมาแล้วเรียบร้อยหน้าจอเดิมโตโยต้าเลยค่ะ ผ่อนแค่หมื่นสี่ลูกค้าค่ะ แล้วก็ดอกเบี้ยนะคะ ถูกถูกการันตีเลยนะคะเจ็ดปีดอกเบี้ยแค่ สามจุดเก้าเก้า นี่ แต่ทุกอย่างนะคะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขตัวคะแนนเครดิตของลูกค้าอีกทีนึงนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเหมือนเดิมค่ะ มีอะไรเข้ามาปรึกษากันก่อนก็ได้เนาะนี่คอนโซลสวยเดิมงามสง่ามากๆเลย ไม่มีรอยพระที่นั่งนะคะ นี่คอนโซลก็สวยด้านนี้หุ้มหนังนะคะ หนังสีเดียวกันกับตัวเบาะนะคะ แล้วก็แผงประตูนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวเบาะเช่นกันค่ะ มันดูทำให้ไม่อึดอัดนะคะ เพราะว่าข้างในจะออก two-tone แล้วก็ตัดไปด้วยโครเมียมนะคะทำให้หรู อ่าหรูมาก คือมันตอบรับกันมากนะคะ ช่องแอร์หน้าจอคือทุกอย่างเข้าซัดเซตกันหมดเลย ต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ไมค์น้องตัดซูมไปที่เลขไมค์นำเสนอมากเลย ไมค์แท้ประวัติศูนย์จริงๆนะคะ เอ เค ไมค์น้อยคือน้อย ไมค์เยอะคือเยอะ เราขายตามสภาพจริงนะคะอ่าแต่ถ้าเห็นไมค์น้อยๆเยอะๆที่ เอ เค ไม่ต้องตกใจเพราะเราคัดแต่รถไมค์น้อยมาเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าเราอยากให้ได้รถสวยรถดีที่สุดสำหรับนำเสนอแล้วก็ขายให้ลูกค้านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้นะคะ ติดกล้องบันทึกหน้ามาแล้วนะคะ นี่น่าจะติดจากศูนย์ถ้าทรงนี้นะคะ กล้องติดมาแล้วกล้องติดอย่างดีด้วยนะคะ กล้องดูไม่เทอะทะแล้วก็ไม่หลุดง่ายนะคะ ดีมากนะคะ ส่วนเพดานซื้อรถต้องดูทุกซอกทุกมุมเพดานเจ้าขาไม่มีรอยเจิมรอยยันหรือฟูฟ่องละอองซิ่วนะคะ ไม่มีดาวกระจายเต็มบนรถนะคะ นี่สวยมากแล้วก็ มีตาเอ เห็นตากล้องไหมคะ <laughs> โอเคไฟแต่งหน้ามีครบนะคะฝั่งนี้ก็มีนะคะทั้งสองฝั่งเห็นไหมคะเป็นกระจกบานสไลด์นะคะนี่สวยงามมากข้างหลังก็กว้างนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบเฮ้ยครอบครัวเราเน้นครอบครัวนั่งสบายข้างหลังก็กว้างนะคะ อ่าถ้าสำหรับลูกค้าที่แบบ ไม่เคยลองนั่งหรือลองทดลองขับคอร์สนะคะ Corolla Cross เป็นรถที่ตอบโจทย์กับรถครอบครัว คือขับดีอ่ะค่ะถ้าอยากได้ทรงแบบนี้นะคะแล้วก็มีช่องแอร์ด้านหลังนะคะ อ๋อตาต้องมาที่พี่หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวพี่ถือให้ไหม เออมันต้องถืออะไรไหมขออนุญาตนะคะ นี่อ่า อ่าระวังนี้มันก็มือจะไม่ค่อยนิ่งนะคะไม่ต้องตกใจ พอ all in one น้องหลิวถือกล้องเอง <laughs> นะคะเห็นไหมคะก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะด้านล่างนะคะสองช่อง นี่ แล้วก็มีช่องแอร์ ด้านหลังลูกร้อนแม่หนาวก็ปรับเองได้นะคะ อันนี้คือเบาะปรับสุดนะหลิวยังนั่งสบายเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าทรงแบบนี้เหมาะสำหรับลูกค้าตัวสูงนะคะแล้วก็แบบนั่งสบายมากหัวนั่งสบายมากนะคะแล้วก็ไฟปรับเปลี่ยนปิดเองได้นะคะ ด้านหลังก็ใส่ของได้เยอะเนาะ ไหนโชว์ดิเผื่อมีเงินออกมาสักปึ๊บหนึ่ง นี่ลูกค้าค่ะเมษายนนี้เดินทางกลับบ้านนะคะเหมาะมากเลยเนาะหยิบน้ำให้ลูกอะไรอย่างนี้นะคะนั่งสบายคนขับก็ขับไปคนขับก็นั่งสบายเพราะว่าฟังก์ชันการดูแลลูกค้าคือนั่งสบายอยู่แล้วคนด้านหลังก็สบายเอาง่ายสบายทั้งคันแล้วก็มีจุด ไอโซฟิกนะคะก็คือคาร์ซีทเรียบร้อยสำหรับน้องๆที่จะเดินทางไปด้วยนะคะ นี่ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะน้องสีเทาฟ้าปี สองพันยี่สิบ นะคะโปรโมชั่นเด็ดเลยถ้ากรณีลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ ออกรถยี่สิบบาทค่ะออกได้จริงบางทีก็ไม่ได้เก็บลูกค้าเลยยี่สิบบาทนะคะก็คือเป็นโปรโมชั่นช่วงนี้เลยเรามาดูห้องเครื่องกัน รถเข้าศูนย์ตลอดนะมีใบแขวนด้วยเห็นไหม อ่าซูมที่ใบแขวนก่อนนะคะ สวยมาก ขับในเมืองก็ยิ้มค่ะไปรับส่งลูกหลานนะคะได้ง่ายเลย แปดห้าห้านะคะ ตรงไหนก่อน อ่าเจอละหรือเปล่าอ่า ชอบหาไม่เจอมาห้องเครื่องเดิมนะคะเม็ดอาร์คสวยงาม ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่เคยทะเลาะกับประแจมาก่อนนะคะ นี่แล้วก็นี่นะคะเม็ดอาร์คนะคะดูกันเข้ารูปของรถนะคะซอกเดิมสวยมากนี่ไม่เคยไปทะเลาะด้านข้างนี่เห็นไหมคะด้านหน้าด้านหน้าเคยทะเลาะไหมดูซิ นี่คานเดิมนะคะ นี่สดทรงองค์เอวเขาสวยมากรถสวย นี่ดูรถต้องดูครบทุกจุดนะคะรวมไปถึง เดี๋ยวเราจะให้ตากล้องแพนไปถึงหัวน็อตก่อนทั้งสองฝั่งเสร็จแล้วแล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนนะคะก็ยังสวยเดิมใหม่และอีกอย่างโตโยต้า นี่นะจ๊ะ เห็นไหมคะฝากระโปรงแท้ไม่แท้ดูได้เลยนะคะถ้าโดนทะเลาะไหมสีท่าว่างานจะเข้าสำคัญหนึ่ง <laughs> นะคะนี่แล้วก็แผ่นกันรอยก็คือเดิมสวยนะคะไม่มีผุพังหรือว่าเสื่อมเลยนะคะสวยมากหมื่นสี่ได้ขับคอร์สตัวนี้แล้ว นี่อยากอวดของใหม่เข้ามาใหม่ใช่ไหมคะนี่ มาเลยกับตัวฮอตฮอตของเรานะคะเพิ่งเข้ามาเลย
รีเจนเดอร์นะครับตอนนี้เรามีทั้งหมดสามคันแล้วนะครับอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง เพิ่งลง trailer เมื่อกี้เลยนะครับวิ่ง สามหมื่น โล ยี่สิบสอง แท้เลยนะพี่ตัว Black Top ตัวนี้ขับสองนะใครสั่งไว้รีบเลยนะครับ
ร้อนๆ
คือสดๆร้อนๆเลยพี่วิ่ง สามหมื่น โลปี สองพันยี่สิบสอง แท้เลย
ออกทันนะคะเอกสารครบอนุมัติทันทีเลยรีบมาค่ะ
พี่ ได้ออกเดือนนี้ก็ทันนะครับเดี๋ยวอีกสองวันผมปล่อยได้
ซื้อสดจบได้เลย
ผมปล่อยได้
ใช้น้ำตาแล้วนะ
นะครับ มาเลยพี่นะครับจะซื้อสดอะไรไม่มีบวกแวตนะครับเข้ามาเน้นจบทุกคันนะครับ
อ่า รวมป้ายไหมคะ
เจ้าของเขาถอด
อ่าไม่รวมนะคะแจ้งก่อนนะคะนี่ต้องรีบแจ้งชัดเจน
ใช่ครับเจ้าของถอด นะครับนั่นเลย
สำหรับลูกค้าที่หารถกำลังจะวิ่งต่างจังหวัดแล้ววิ่งกลับสงกรานต์ต้องจัดแล้วแหละ
ผมบอกเลยว่าแบบรถเจ็ดที่นั่งนะครับเข้ามาที่นี่ที่เดียวจบมีเยอะมากเยอะมาก
เยอะ หลงเลยเลยค่ะ
นะครับ มีทั้งเอเวอเรสต์ปาเจโร่ลีเจนเดอร์
ครับ
นะครับแล้วก็เอเวอเรสต์นี่คือ Wildtrak เลยนะ
Wildtrak
ผมมีสองคันนะวันนี้ส่งคันหนึ่ง
ตัวโฉมใหม่ ค่ะ
วันนี้ส่งคันหนึ่งที่พิโลนะครับมีคันหนึ่งไมล์สองหมื่นโลปีสองพันยี่สิบสามเลยนะครับ
พิพิโล เพิ่งมา แล้วก็มีสีขาวอีก
แล้วก็มีสีขาวปีจดทะเบียนปีนี้เลยสีขาวจดทะเบียนปีนี้คือพี่ยังมองหาเจ็ดที่นั่ง
ใช่ค่ะใหม่กลิป
พี่ดูทำการบ้านเลยแต่อย่าลืมมาดูที่เอค่ะ
ใช่ค่ะ
ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า
หนึ่งจุดเก้าเก้า และได้จริงๆครับผมอันไหนไม่ได้
ได้จริง อยู่ในคู่สัญญาของลูกค้าเลย นะครับ
เอ เค จะไม่พูดนะคะนี
ได้ นะครับเดี๋ยวขอทำงานต่อนะครับ
่ อันนี้คือขับมาเองเลยนะคะเพราะอยากยนโฉมไม่บ่าขออนุญาตต่อเลยแล้วกันนะคะอ่าฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะปี
อยากโชว์อยากโชว์
สองพันยี่สิบสอง ไมล์วิ่ง หมื่นสี่พัน นะคะผ่อนแค่ หมื่นสี่พัน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะไปไม่ชอบโทนนี้ไม่ถูกโฉลกอ่ะมีให้อีกโทนหนึ่งละกันนะคะน้องสีสดสีแดงของเรานะคะสวยงามมากๆเลยกับปี สองพันยี่สิบ นะคะยี่สิบแท้ด้วยนะคะไมล์วิ่ง ห้าหมื่น โลไมล์หลักหมื่นเหมือนกันเป็นตัวพรีเมียมนะคะสวยมากเดี๋ยวเราโยนโฉมรอบคันกันเลยละกันนะคะนี่ งามพี่ลี่นะคะงามพี่ลี่ ภาษาเมืองวันละคำแล้วกันนะคะตอนนี้นี่ล้อล้อโทนเดียวกันเลยจะเป็น two-tone แบบนี้นะคะแล้วก็สัญลักษณ์ของไฮบริดเนาะอ่าโลโก้โตโยต้าสีฟ้าเดี๋ยวรอบคันแล้วมีไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกด้านข้างนะคะนี่ เอาจริงๆอ่ะข้อดีเขาดีนะเวลาเลี้ยวมันสังเกตง่ายนะคะนี่ สวยมากสวยมากแพนรถเลย สำหรับลูกค้าที่โทนแบบอุ้ยถูกโฉลกสีสดๆอะค่ะจัดเลยนะคะกับคันนี้ แล้วก็เรามี Legender สีแดงก็มีนะคะแล้วก็ Yaris Cross สีแดงเราก็มีนะคะนี่ข้างหลังฟังก์ชันเหมือนกันเลยกับคันเมื่อกี้นะคะ อ่าเปิดท้ายสี ท้ายไฟฟ้าเช่นกันค่ะ ไม่ประตูเงียบกริบ อ่าเราไปดูความสวยงามของหัวน็อตนะคะเม็ดอาร์คนะคะ เอ เค คาร์รถไม่สวยไม่ขายค่ะ สวยไม่สวยเข้ามาดูได้นะคะสำหรับคันนี้จัดโปรโมชั่นเหมือนกันค่ะ เอ่อแต่คันนี้ได้ปียี่สิบเนาะราคาเจ็ดเก้าเก้าค่ะฟรีดาวฟรีดาวออกรถยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะแถมฟรีประกันชั้นหนึ่งปีแรก ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย นะคะ จัดยาวสุดได้เจ็ดปี อ่าถ้าจะให้ดีซื้อสดบัตรประชาชนใบเดียวค่ะง่ายมาก นะคะจัดไฟแนนซ์ก็ง่ายนะคะ นี่สวยมาก ก่อนตัดสินใจนะคะหรือว่าสำหรับลูกค้าท่านไหนเนาะเพื่อความสบายใจของคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวนะคะสามารถนำรถเข้าเช็คประวัติศูนย์ได้ทุกคันค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สนิทรู้จัก สะดวกใจสะดวกที่ไหนบอกได้ค่ะศูนย์สาขาไหนก็ได้เนาะเชียงใหม่ ลำพูนเนาะได้หมดเลยแต่ถ้าลูกค้าต่างจังหวัดเช็คได้ค่ะเดี๋ยวเราดูประวัติศูนย์ให้ได้นี่ นะคะปิดปิดไฟฟ้าติด หมื่นสามคันนี้นะคะ สวยมากไหมวิ่งแค่ห้าหมื่นโลกล้องถอยหลังมีครบแล้วนะคะเซ็นเซอร์ถอยก็ครบไปไปดูความสวยภายในของคันนี้กัน เห็นไหมเห็นเซ็นเซอร์ไหม ไม่ใช่ละ <laughs> ตอนนี้ไม่มีตอนนี้มีกล้องถอยปียี่สิบ ขอโทษด้วยนะคะตากล้องตากล้องแบบสองมากพี่หลิวมันเห็นอะไรมาวะ <laughs> ตัวนี้ ไม่น่าจะใช่นะเดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นภายในเบาะดำนะคะ ไม่ใช่แล้ว เจ็ดเก้าเก้า เอ่อวันนี้นะคะสำหรับไลฟ์สดเลยนะคะแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งปีแรกนะคะลูกค้าค่ะหรือลูกค้าทำแค่สองบวกเนาะแล้วก็เอารับเป็นส่วนลด สองหมื่น ก็ได้ค่ะซื้อซื้อสดก็เช่นกันนะคะ สไลด์เบาะมาเลยนะคะ นี่ได้เบาะไฟฟ้า นี่ ชอบทรงเบาะดูนั่งสบายนะคะ แดงภายในดำเลิศมาก ร้อนเนาะขับไปเที่ยวไหนดีตั๊ดเล่นน้ำปะ
เป็นของที่ดีๆครับ
เออของคิดที่ดีใช่ไหมตาบอกว่าอยากกระโดดน้ำมากเลยนะคะ นี่นะคะ ดูเลขไมล์กันว่าคันนี้ไมล์วิ่งเท่าไหร่ นี่เห็นไหมห้าหมื่นห้าพันกิโลเท่านั้นนะคะคันนี้ผ่อนหมื่นสามเนาะรถปีสองพันยี่สิบนะฟังก์ชันเช่นกัน ดูความสวยแล้วเปิดห้องเครื่องเลยตัด นี่เราไปอย่างละเอียดเพราะเราลงรายละเอียดคันนู้นไว้เยอะนะคะคันนี้ภายในดำ มาดูตัวจริงได้นะคะสำนักงานใหญ่เปิดทุกวันลูกค้าท่านไหนที่ขับรถผ่านแถวนี้ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะว่าเฮ้ย เอ เค ปิดหรือเปล่าไม่ปิดนะคะเปิดทำการปกติเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ แต่เราจะหยุดช่วงสงกรานต์เนาะเดี๋ยวเราจะประกาศผ่านหน้าเพจอีกทีหนึ่งนะคะโดยปกติเราจะหยุดสิบสาม สิบสี่ สิบห้าค่ะ จะไว้ก่อนเผื่อลูกค้าจะมี plan เดินทางมาดูรถนะคะ อ่าหัวน็อตเดิมซอกเดิมเช่นกันนะคะซุ้มลงซุ้มล้อดูได้หมดเลย ลูกค้ามีงบดาวมาก็จัดได้ไม่มีตั้งงบดาวออกรถเลยก็ได้นะคะเช็คเครดิตรู้ผลเลย ต่างจังหวัดเราบริการเซ็นถึงที่ส่งฟรีถึงที่ค่ะ มีบริการยื่นออนไลน์ด้วยนะคะยื่นเช็คออนไลน์ได้เลย การันตีเงื่อนไขที่ดีที่สุดของทุกแบงค์เลยนะคะที่รับจัด อ่า นะคุณฮิมอยู่เฉยๆไม่ได้คุณฮิมย้ายรถอีกแล้วนะคะ สวยมาก อีกคันเอ้ย อุ้ยหมื่นสามดอกเบี้ยถูกอันนี้ก็ หนึ่งจุดเก้าเก้า เหมือนกันนะคะ นี่ฝากไว้ด้วยเทาฟ้าแดงถ้าไม่ชอบสียอดฮิตเลยค่ะมาทางนี้เลย นะคะ สียอดฮิตของเราก็มีเข้ามา คือเข้ามากับ เอ เค นะคะ ระวัง หลงรถกับหลงทางนะคะเพราะชอบหลงกันมากนะคะเพราะดูสิคะรถเยอะมาก มีรถเล็กรถกลางรถขนาดใหญ่ก็มีนะคะค้างอีกรถนึงก็คือรถไฟยังไม่มีขายกำลังหามาขายนะ นี่สีขาวค่ะเพิ่งเข้าเข้าเอ่อเพิ่งเข้ามาเลยลูกค้าค่ะตัวท็อปสุดนะคะมีซันรูฟได้สีขาวตัดดำไฮบริดด้วยปีปีอะไรเอ่ยนะ ปีอะไรนะ อ่าปีเดี๋ยวให้เดี๋ยวบอกปีอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูความสวยรถอ่ะเพิ่งมาจริงๆนะ แต่รู้ราคาแปดห้าห้านี่ได้สีขาว อ่ายนโฉมเลยละกันนะคะสีขาวขายดีมาก มีบริการดูแบบ สีถูกโฉลกให้ด้วยนะคะ ดูเลิกออกรถได้นะคะเซลล์ที่นี่เก่งมาก เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคอนให้สวยค่ะรถเดิมๆเลยนะคะรถเพิ่งเข้ามาล้างปุ๊บจอดโชว์เลยนะคะ สีขาวยังไม่ลงเวฟนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ พี่ดูปีให้ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้นะคะราคา แปดห้าห้าขอบคุณค่ะนี่แล้วคิดดูนะคะเวลาขาวอ่ะตัดกับดำมันขึ้นแล้วมันจึ้งมากเลยนะคะดำเงา นี่แล้วขาวเป็นขาวมุกด้วยนะคะแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังเห็นไหมปีกหลังพร้อมบินเลยแล้วก็มีเสาคีบฉลามนี่ท้ายมันจะเปิดได้ไหม ลุ้นลุ้นเอาละกันนะคะ ตีดนะประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ว้าวมาก แล้วก็เจ้าของเดิมนะคะคันนี้พิเศษเลยใส่ไอตัวพรมหกดีมาเรียบร้อยนะคะเข้าชุดเข้ารูปมาแล้วถ้าไม่ชอบเอาออกได้ถ้าชอบติดรถไปให้เลย อ่าหัวนงหัวน็อตแมนอาร์ตเดิมสวย นี่ ยังไม่ลงเว็บนะสำหรับลูกค้าที่กดติดตามเพจอยู่นะคะนี่คันนี้เพิ่งเข้าเลยนะคะชอบสีขาวรีบเลยค่ะจองออนไลน์ได้เลยยื่นจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินมัดจำครบทุกบาทนะคะไม่มีอิบไม่มีอุบไว้นะคะไม่มีค่าดำเนินการการจัดนะคะไม่มีการคิดค่าบริการส่งนะคะส่งฟรี เข้าศูนย์ให้นับหนึ่งให้ลูกค้าก่อนส่งมอบค่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันว่าคันนี้สวยไหม อึ๊บ โอ้ย นี่ สวยมาก น่า ขออนุญาตขึ้นแล้วกันนะฮะ นี่ดูเลขไมล์สิคำน้องตาลตัดขึ้นก่อนไหม รถเข้าศูนย์ตลอดนะคะไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะคะคอนโซลสวย นี่ ออกรถซาวเดียวนะคะออกรถซาวเดียว นะขึ้นลงขึ้นลง วันนี้เรามีกี่คันตัด อ่านี่เลยนะคะทั่วเต็นท์เลยไหม <laughs> ถ้าทั่วเต็นท์นะต้องให้พี่ฮิมสตาร์ทตั้งแต่ตีห้า เราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ คือสวยอะสีดำตัดเงานะคะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องของคันนี้กันนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากดู อยากดูรุ่นไหนนะคะสามารถบอกได้นะคะทักมาบอกได้ พาดูได้เลย สวยมากห้องเครื่องเดิมๆเลยแม่นอาร์คเดิมคันหน้าเดิมฝากระโปรงหัวน็อตไม่ขยับนะคะรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะคะ รถมีการตรวจสภาพการโอนเข้าจังหวัดนั้นๆนะคะทุกคันเนาะนี่ สนใจเอารถคันเก่ามาแลก turn ตี turn ได้นะคะเปลี่ยนเป็นคันใหม่ได้คันเก่านะคะติดไฟแนนซ์อยู่ก็ turn ได้นะคะ รถสวยเราให้ราคาสวยเช่นกันค่ะ นี่ รับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะตามตลาดเลย สวยเนาะตัด ไม่ใช่รถนะพี่ เออ <laughs> ช็อต feel ช็อต feel เลยอ่า ครบยัง นี่แล้วโตโยต้านะคะอย่าลืมนะคะโตโยต้า ไม่มี book service นะคะจะมีแต่คู่มือการใช้งานเนาะ book service เขาจะไม่มีไอ้ปั๊มปั๊มการเข้าศูนย์นะคะแต่เราจะรู้ได้ไงว่าเข้าศูนย์สามารถเช็คประวัติศูนย์ออนไลน์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะไม่ว่าโตโยต้าของเจ้าของสาขาไหนก็ตามนะคะสามารถเช็คออนไลน์ได้หมดเลยไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะคะ อ่ะฝากไว้ด้วยนะคะแปดห้าห้าคิดค่างวดให้สดๆตอนนี้เลย ลูกค้าเครดิตดี นี่ โทรมาปรึกษาออนไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปปิดตรงมุมนู้นไหม ระหว่างนี้ระหว่างรอค่างวด นะคะยาวสุดได้เจ็ดปีแปดสิบสี่งวดสั้นสุดก็คือไม่ต้องผ่อนเลยซื้อสดไปเลยนะคะหรือว่าถ้าจัดไฟแนนซ์สั้นสุดหนึ่งปีสองปีจะเอาแบบลดต้นลดดอกเหมือนบ้านก็ได้นะคะ โอ้ย ผ่อนแค่ หมื่นสี่พัน เช่นกันค่ะ หมื่นสี่พันสามร้อย นะคะคันสีขาว ทั้งสามคันให้โปรโมชั่นนะคะ สองหมื่น บาท gift voucher นี้สามารถเลือกเป็นเงินสดก็ได้นะคะเงินสดกลับบ้านเลยทุกอย่างรวมในค่างวดก็ได้นะคะหรือ สองหมื่น นี้แลกเป็นประกันชั้นหนึ่งปีแรกก็ได้นะคะ หรือ <laughs> หรืออีกแล้วรับเป็นส่วนลดโชว์ลูกค้าจ่ายประกันแยกเองก็ได้ค่ะ อ่า รถสวยมากนะคะฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีค่าดำเนินการโอนฟรีค่าดำเนินการส่งมอบไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนมุมไหนนะคะออกรถกับ เอ เค คาร์ ได้นะคะสนใจคันไหนรุ่นไหนอย่าเพิ่งตัดสินใจเราจากหน้าร้านนะคะให้เข้ามาก่อนให้ทักแอดมินก่อนให้ทักเซลล์มาก่อนหรือโทรตรงเข้ามาก็ได้นะคะตามแพลตฟอร์มต่างๆเนาะทั้ง Facebook เพจ ไอ จี ไอ จี เรามีไหมอ่า ที ที TikTok นะคะมีหมดเลยครบทุกที่นะคะฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับ TOYOTA Corolla Cross ค่ะเครื่อง หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกดติดตามด้วยนะคะเราจะไลฟ์สดทุกวันเวลาประมาณนี้ ห้าโมงนะคะอ่าฝากไว้ด้วยนะคะหน้าร้านก็เปิดปกติค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะรักษาสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ